สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ HardCore ข่าว รายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาด พบกับดิฉันเขมสรหนูขาวนะคะ HardCore ข่าววันนี้ชวนคุณผู้ชมตอบคำถามเพื่อลุ้นรับรางวัลจากทางรายการเช่นเคยค่ะ ถามความคิดเห็นคุณผู้ชมนะคะ ว่าคุณผู้ชมอยากให้รถเมล์ไทยเป็นอย่างไร คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาได้นะคะ ผ่านทางหมายเลข SMS 4155555 ค่ะคุณผู้ชมคะจากกรณีหน้า Facebook ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ที่เปิดมีการรับเรื่องร้องเรียน มีการโหวตเรื่องของรถเมล์นะคะ ว่ารถเมล์สายไหนมีเรื่องร้องเรียนมากที่สุด สายไหนควรที่จะได้รับการแก้ไขปัญหา ได้มีการสรุปผลโหวตและสรุปเรื่องร้องเรียนออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีการเผยแพร่ผลโหวตออกมาแบบนี้ค่ะอันดับหนึ่งนะคะก็คือสาย 8 ได้คะแนนไป 223 คะแนนนะคะก็คือเป็นอันดับหนึ่งของยอดแย่นะคะคือรถเมล์สาย 8 ค่ะ อันดับ 2 ก็คือสาย 44 ได้คะแนนไป 31 คะแนน อันดับ 3 สาย 1 23 คะแนน อันดับ 4 สาย 16 และ 92 ได้ไป 18 คะแนน อันดับ 5 คือสาย 75 และสาย 122 17 คะแนนนะคะ ขณะที่สายอื่นๆที่มีผู้โหวตมากกว่า 5 คนได้แก่สาย 6 สาย 12 สาย 27 28 29 33 38 39 56 67 70 71 77 79 82 108 123 และ 206 นะคะขณะที่ปัญหาที่ได้รับการร้องเรียนมากที่สุด 10 อันดับค่ะ ได้แก่พนักงานขับรถเร็ว ใช้อารมณ์ในการขับรถ อันตรายขับปาดซ้ายปาดขวา ตะโกนด่ารถคันอื่น ไม่รับผู้โดยสารตามป้าย จอดรถเลยป้าย จอดรถส่งผู้โดยสารเลน 2 เลน 3 ปล่อยผู้โดยสารตามทาง วิ่งไม่ครบระยะโดยอ้างว่าเป็นรถเสริม วิ่งรถแข่งกันเองแย่งผู้โดยสาร สภาพรถเก่า ประตูพัง รถเสียกลางทาง แอร์ไม่เย็น พัดลมของรถเมล์บางคันไม่มีตะแกรงกั้นรถจอดแช่ที่ป้ายเดียวนานๆค่ะทำให้รถติดและผู้โดยสารเสียเวลา บางเส้นทางมีรถเมล์น้อย อย่างถนนเกษตรนวมินทร์มีรถเมล์เพียงสายเดียว รวมถึงบางเส้นทางแถบชานเมืองนะคะ ที่เมืองขยายขึ้นใหม่ ยังไม่มีรถเมล์ประจำทาง การปล่อยรถไม่สม่ำเสมอ บางช่วงรถมาติดกัน บางช่วงไม่มีรถ รถหมดเร็วเกินไปในหลายเส้นทางค่ะ ในช่วงเวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาหารถยากนะคะรถร่วมบริการและรถขนาดเล็กพนักงานบริการไม่ดี พนักงานขับรถร่วมดื่มสุราสูบบุหรี่ขณะขับรถ กระเป๋ารถเมล์ไม่มีมารยาทด่าผู้โดยสาร ขับรถอันตรายกว่ารถขสมก.
แท็กซี่รถตู้จอดรับผู้โดยสารยึดเลนซ้ายสุดกินพื้นที่ยาวทำให้รถติดนะคะและที่ป้ายรถเมล์ไม่มีการบอกเส้นทางเดินรถทำให้ผู้โดยสารไม่รู้ว่าจะต้องเดินทางไปเส้นทางไหนอย่างไรค่ะสำหรับปัญหาเรื่องของรถโดยสารสาธารณะนั้นนะคะเป็นปัญหาที่เราได้ยินกันมานานแล้วนะคะเป็นปัญหาที่ค่อนข้างเรื้อรังดูเหมือนว่าแก้เท่าไหร่แก้ไม่จบสักทีวันนี้นะคะเราไปสอบถามความคิดเห็นของประชาชนผู้ใช้บริการรถโดยสารสาธารณะนะคะว่ามีเรื่องไหนอยากจะได้รับการแก้ไขหรือว่าควรที่จะมีการปรับปรุงบ้างติดตามรายงานจากคุณอรปวีจิตทานค่ะ
รถเมล์นะคะหนึ่งในระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานครที่ได้รับความนิยมโดยเฉพาะในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยทำให้ปัจจุบันมีผู้ใช้บริการเฉลี่ยมากถึง 1 ล้านคนต่อวัน แต่รถเมล์ค่ะก็ยังมีปัญหาหลายจุดที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรจะต้องเร่งแก้ไข ภาพของรถโดยสารสาธารณะหรือรถเมล์ในกรุงเทพมหานครทุกวันนี้ที่ดูเหมือนจะแตกต่างจากในอดีตเพราะความสวยงามที่เพิ่มขึ้นและประเภทของรถที่มีให้ผู้โดยสารได้เลือกเดินทางที่หลากหลาย แต่ปัญหาของรถเมล์ในการให้บริการกับผู้โดยสารยังเป็นปัญหาที่เรื้อรังแก้ไม่หายมานานนับ10 ปี
คือไม่จอดตรงป้ายอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องเดินไปป้ายรถเมล์เพื่อจะขึ้นรถคันต่อไปอะไรเงี้ยแล้วบางทีคือแบบ ควรจะ คือถ้าคุณรับผู้โดยสารมาคุณก็ควรจะส่งให้ถึงที่หมายอะไรเงี้ยค่ะก็ควรจะพัฒนาได้แล้วอะค่ะเพราะว่ามันคือบริการบางทีบางคันก็บริการแย่มากอะแล้วก็ บางทีคนขับก็ขับรถแบบขับเร็วอะไรเงี้ย ซึ่งมันรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย
ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ครับแต่ส่วนมากก็ ขับรถเร็ว ส่วนมากโชเฟอร์ก็ ขับเร็วมากกว่ากระเป๋ารถเมล์อย่างเงี้ยพูดจาไม่เพราะก็มีบ้าง
ความรู้สึกของผู้ใช้รถโดยสารประจำทางสะท้อนในทิศทางเดียวกันว่าคุณภาพรถเมล์ไทยไม่ดีขึ้นจากในอดีตทั้งปริมาณของรถโดยสารที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการโดยเฉพาะในเวลาที่เร่งด่วนถนนบางเส้นรถเมล์ยังเข้าไม่ถึง ขณะที่การบริการของพนักงานทำให้รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเพราะพนักงานขับรถเร็ว ความคิดเห็นนี้ยังสอดคล้องกับความคิดเห็นของสายตรวจพิเศษขสมก.ที่มักพบเจอปัญหาเช่นเดียวกันโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีคนหนาแน่น ทำให้ต้องมีการจับปรับอยู่เสมอ
ปัญหาที่ร้องเรียนมากที่สุดนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาเรื่องขับรถหน้าหวาดเสียว แล้วก็ รถมาช้ารถแบบไม่มาเป็นระยะให้ผู้โดยสารนะคะ สายที่วิ่งเส้นทางเดียวกัน แล้วค่อยมาแยกกันที่หลัง คือจะแข่งขับแข่งและไล่แซงเพื่อที่จะมาเอาผู้โดยสารป้ายใหญ่ๆ อาทิเช่น BTS จตุจักร อาทิเช่นเสาวรีอนุสาวรีย์ ก่อนจะไปถึงจุดหมายปลายทาง
จนถึงตอนนี้ประชาชนผู้โดยสารรถเมล์ยังคาดหวังว่าในอนาคตรถเมล์จะพัฒนาไปมากขึ้นกว่านี้เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งคุณภาพของตัวรถที่อยากให้เป็นรถปรับอากาศเพราะเหมาะกับสภาพภูมิอากาศที่ร้อนจัดของกรุงเทพอีกทั้งการให้บริการของเจ้าหน้าที่ที่ดีมีมารยาทรวมถึงการควบคุมความเร็วให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน
เป็นรถแอร์ไปเลยเพราะว่าแบบจะได้นั่งสบายแล้วก็เหมือนว่า คือไม่ต้องให้มีคนยืนอ่ะคือแบบให้นั่งอย่างเดียวอะค่ะการบริการก็อยากให้รถเมล์แบบกระเป๋ารถเมล์พูดให้ไพเราะอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจว่ากระเป๋ารถเมล์ก็คืออากาศมันร้อนแล้วก็เจอลูกค้าหลายแบบแต่เราก็ต้องควบคุมเพราะเราเป็นงานให้บริการนะคะ
น่าจะมีรถที่มาสม่ำเสมอแบบว่าไม่ต้องรอนานแล้วก็ไม่ขับเร็วมากขับปลอดภัย
ก็อยากให้คนขับขับแบบด้วยความสุภาพอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พูดถึงอย่างคือไม่แน่ใจว่าเวลารถที่เขามาช้ามาเร็วเนี่ยอาจจะเกิดการที่ว่ารถติดก็ได้
รถเมล์เป็นพาหนะสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อย ซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมาก หลายคนยังหวังให้รถเมล์มีคุณภาพที่ดีมากขึ้น ซึ่งต้องได้รับการใส่ใจจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สุทธิเกียรติศรีเจริญถ่ายภาพ อรปวีจิตทาน HardCore ข่าว รายงาน
ค่ะขอบคุณคุณอรปวีและทีมข่าวด้วยค่ะจากปัญหาต่างๆเหล่านี้จากเสียงเรียกร้องของพี่น้องประชาชนผู้ใช้บริการรถโดยสารสาธารณะทางขสมก.จะมีแนวทางในการแก้ปัญหาอย่างไรช่วงหน้ากลับมาสัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์ผู้อำนวยการขสมก.นะคะพักกันก่อนครู่เดียวค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของ HardCore ข่าวค่ะจากมุมมองของประชาชนคนใช้รถเมล์เรามาฟังมุมมองของคนขับรถเมล์และกระเป๋ารถเมล์กันบ้างนะคะพวกเขาเหล่านี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอาชีพที่ต้องใช้ความอดทนสูงค่ะต้องอยู่บนรถโดยสารประจำทางเป็นเวลานานๆต้องทนกับอากาศร้อนต้องเจอกับแรงกดดันรอบด้านนะคะคนขับรถเมล์และกระเป๋ารถเมล์เขาเจอกับปัญหาอะไรบ้างและอยากได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างไรติดตามจากรายงานของคุณวริดาหารภูมิค่ะเชิญค่ะ
กว่า 22 ปีแล้วที่สุระแผงด่านกลาง ยึดอาชีพพนักงานขับรถเมล์สาย 129 วิ่งเส้นทางระหว่างอู่บางเขนถึงสำโรง เขาบอกว่าไม่ได้เป็นงานสบายเหมือนอย่างที่หลายคนคิด แต่ละวันต้องขับรถวันละ2รอบ รวมแล้วใน1วันเขาต้องทำงานอย่างน้อย 10-12 ชั่วโมง แต่หากวันไหนจำนวนพนักงานขับรถไม่พอ เขาก็ต้องทำงานควบกะเช้าถึงบ่าย เพื่อให้สามารถปล่อยรถออกไปรับผู้โดยสารได้
วันละ2 รอบ รอบหนึ่งถ้าเวลาเร่งด่วน3 ชั่วโมงขึ้นครับถ้าเวลาช่วงเร่งด่วนช่วงเช้ารถติด3 ชั่วโมงนี่ แน่นอนมันต้อง3 ชั่วโมงถ้าจะติดน้อยติดมากมันก็คือไม่ต่ำกว่า3 ชั่วโมงครับรอบหนึ่ง3 ชั่วโมงขึ้น
การทำงานบนรถเมล์ทำให้สุระต้องเผชิญปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นจากการขับรถเป็นเวลานานและไม่ได้หยุดพักผ่อนเหมือนกับคนอาชีพอื่นแต่เขาก็ยอมรับและเข้าใจในอาชีพนี้ดีมีบ้างที่เหนื่อยใจเพราะเป็นรถสาธารณะบางครั้งผู้โดยสารต้องการจะลงนอกป้ายเมื่อไม่ทำตามผู้โดยสารบางคนก็ต่อว่าซึ่งทุกวันนี้เขาก็พยายามบริการให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
มีอุปสรรคไหมมีหลายเรื่องหลายราวเลยแหละอุปสรรคไหนจะเครียดเรื่องการเข้าห้องน้ำการรับประทานอาหารพวกนี้คือมันไม่ตรงเวลาหมดเลยพวกนี้คือเราต้องปรับของเราหมดเลย เรื่องอดทนนี่มาอันดับหนึ่งเลยครับ เพราะว่าเราจะต้องเจอปัญหาสารพัดเลย ออกไปถนนก็รถ รับผู้โดยสารคือก็ต้องมีปัญหาทุกคนต้องมีปัญหาขึ้นมาแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
สุระอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขทั้งปัญหาสุขภาวะของคนทำงานกับรถเมล์โดยสารและรถเมล์เก่าเพราะบางคันมีอายุการใช้งานไม่ต่ำกว่า10 ปีมีสภาพรถไม่เอื้ออำนวยให้ใช้งานแต่ก็ยังนำมาใช้แม้ว่าจะมีการเช็คสภาพเครื่องก่อนให้บริการแล้วก็ตามแต่เขาก็ยังเป็นห่วงเพราะนั่นหมายถึงความปลอดภัยของผู้โดยสาร เช่นเดียวกับกิ่งพนักงานเก็บเงินบนรถเมล์สายเดียวกันที่บอกว่าต้องเผชิญกับความเครียดในแต่ละวันเมื่อเจอกับผู้โดยสารที่ชอบบ่นกรณีขับรถเร็วหรือขับช้าเกินไปซึ่งเธอเองก็อยากให้ผู้โดยสารเข้าใจด้วยว่ารถเมล์บางสายมีกฎห้ามแซงกันเมื่อรถเมล์คันหน้าวิ่งช้าคันหลังที่ตามมาทันก็แซงไม่ได้
ทุกคนพยายาม 80-90 แล้วที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง อยากให้ใจเย็นๆเห็นอกเห็นใจอะไรอย่างเงี้ย
กรณีปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้ให้บริการรถโดยสารสาธารณะเป็นอีกมุมมองที่คนภายนอกต้องทำความเข้าใจเพราะท้ายที่สุดคนเหล่านี้คือคนที่ต้องมีหน้าที่นำผู้โดยสารไปให้ถึงจุดหมายปลายทางอุกฤษเหล่าสินชัยถ่ายภาพวลิดาหารภูมิ HardCore ข่าวรายงาน
ค่ะขอบคุณคุณวริดาและทีมข่าวด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะเราได้เห็นถึงปัญหารอบด้านแล้วนะคะทั้งปัญหาจากมุมมองของคนนั่งรถเมล์และปัญหาจากคนขับรถเมล์และกระเป๋ารถเมล์นะคะทีนี้แนวทางในการแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือพวกเขาเหล่านี้จะเป็นอย่างไรเราสัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์กับท่านผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมกนะคะท่านผอ.โอภาสเพชรมุนีค่ะขณะนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะท่านผอ.คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก่อนนะครับ
ค่ะก่อนอื่นถามถึงเรื่อง Facebook ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก่อนเลยค่ะผลโหวตผลในเรื่องของการร้องเรียนออกมาในภาพรวมนะคะท่านผอ.ได้รับเรื่องที่จะไปแก้ไขปัญหายังไงบ้างคะ
อ๋อก็เรื่องนี้ก็มีการหารือกันตั้งแต่วันแรกที่ท่านเอามีออก Facebook มาฮะเมื่อวันอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการติดตามกันมีการเฝ้าตามกันด้วยแล้วก็ตั้งแต่วันจันทร์แล้วก็มีเข้ามาเป็นพันรายนะครับแล้วก็สุดท้ายก็มีการโหวตสายยอดแย่ที่มีปัญหามากก็คืออย่างสาย8 ซึ่งก็ต้องยอมรับความจริงว่าสาย8เป็นสายเก่าแก่มากนะครับเก่าแก่จริงๆนี่
ค่ะ ค่ะ
คนที่รันสาย8อยู่ปัจจุบันเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วนะครับรุ่นพ่อรุ่นแม่
ค่ะ
ได้ล้มหายตายจากทั้งนั้น ตอนนี้ก็เป็นสาย8สาย8นี่เดิมทีมี6เจ้าตอนนี้มีอยู่3เจ้านะครับ3เจ้านี่ก็เมื่อเช้านี้ก็มีการเรียกมานะครับ
ค่ะ
ก็ถามว่ามันเลวร้ายมากไหมเดิมทีเลวร้ายมากนะครับเราจนกระทั่งเรามีโครงการเรื่องซ้ายตลอดจอดทุกป้ายถ้าคุณเขมสอนนึกได้นะครับขสมก.เรามีโครงการนี้มาประมาณ2
อืม ค่ะ
ปีแล้วเราก็เนื่องจากเหตุที่เกิดจากสาย8เนี่ยครับเป็นต้นแบบเราก็มีการบังคับให้รถสายรถเมล์บังคับเข้าป้ายซ้ายตลอดห้ามขับแซงกันอะไรต่ออะไรทีนี้ในมุมมองของผู้ประกอบการเองในมุมมองของคนขับรถเนี่ยเขาเองเขามีปัญหาเรื่องรายได้เขาก็ต้องอยากจะแข่งกันแต่เราบอกว่าการที่ให้เราให้บริการกับประชาชนนะ มันไม่ใช่ให้บริการโดยการแข่งกันนะครับดังนั้นก็
ค่ะ
เราก็เลยมีโครงการซ้ายตลอดจอดป้ายแล้วก็เรามีการสั่งปรับมีการลงโทษให้ออกพนักงานขับรถของรถเอกชนไปหลายเยอะมากกันครับในปัจจุบันนี้
อืมค่ะค่ะ
แล้วก็ผมคิดว่าเมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อสักปีที่แล้ว2 ปีแล้วเนาะตอนนี้พูดถึงสิ่งที่ร้องเรียนมาเนี่ยน้อยมากของขสมก.เองที่ร้องเรียนผ่าน1348นะครับ
ค่ะ
เดิมทีมีเป็นร้อยๆเลยนะครับต่อเดือนนะครับมีเป็นร้อยๆต่อเดือนตอนนี้ก็ลดลงมากนะครับก็เหลือไม่เท่าไหร่แต่ก็พอมีอยู่ก็เรื่อง
ค่ะ
แต่ก็แปลกมากสายนี้นะครับต้นสายแบบสายนี้เนี่ย
ค่ะ
ไม่มีใครร้องเรียนเรื่องรถช้ารอรถนาน
อืมอืม
ปรากฏมีรถเยอะมากแต่ที่เขาร้องเรียนกันว่าก็หนึ่งขับรถหวาดเสียว
ค่ะ
แซงกันเบียดกันด่าทอกันซึ่งวันนี้ท่านรัฐมนตรีชัชชาติก็ได้เป็นประธานเองนะครับเชิญตัวแทนเจ้าของทั้ง3บริษัทนะครับทั้งหมด60กว่าคันเนี่ย
ค่ะ
มาหารือกัน ว่าจะทำไงจะทำให้เป็นโมเดล ต้นแบบเลยในการ ขจัดปัญหาเหล่านี้ให้ออกไปจากเพราะว่า มันเป็นสายที่ติดอยู่ในใจคน
อืมค่ะ
สาย8กับสาย44พอนึกจะด่ารถเมล์ก็ด่าสาย8สาย44ที่ก่อนนะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ในปัจจุบันผมก็เชื่อแน่เมื่อเช้าท่านชัชชาติก็ท่านรัฐมนตรีชัชชาติก็ไปนั่งเองนะครับท่านก็
ใช่ค่ะค่ะ
ไปคุยกับผู้โดยสารไปคุยกับท่านผกรผกสก็ท่านก็เข้าใจแล้วก็พอจะเห็นใจนะครับว่าโอ้เขาทำงานหนักพอสมควรแล้วก็ในเส้นทางที่วิ่งเนี่ยตั้งแต่ แฮปปี้แลนด์เนี่ยไปถึง ทางสะพานพุทธเนี่ยมันไกลมากนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เขาก็เลยบางทีมันก็แล้วก็รถมีปริมาณมากบางทีเนี่ยตอนนี้เราก็เลยในเบื้องต้นเนี่ยก็คือก็ขอร้องว่าต่อไปนี้ในท่าเนี่ยในท่าคือคนปล่อยรถนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นไปได้หรือไม่ที่จะกำกับดูแลว่ารถที่แซงมาอย่างอยู่ออกมาคันที่7ไปสู่คันที่1 เลย
อืม
ก็ต้องให้เขาออกไปออกคันที่7เหมือนเดิมจะได้ไม่มีผลได้ผลเสียในการแซงเขาจะได้ไม่อยากแซงแซงไปก็ต้องมานั่งรอนานอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ผลประโยชน์ผลเสียก็เกิดเขาเองหรือไม่อีกพวกหนึ่งก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ
ขับรถลากนะครับคนอื่นก็ติดไปหมดแล้วก็ทำความกีดขวางการจราจรจอดแช่ป้ายก็ตามที่มีการร้องเรียนมานี่เป็นเรื่องจริงทั้งนั้นนะครับแล้วก็มีทุกวันนี้เราโดย
ค่ะ อืม
โดยท่านรัฐมนตรีชัชชาติเองท่านพลเอกพุนเวรทัศน์นะครับก็มีการกำชับให้เรามาฝึกอบรมพวกสตพคือสายตรวจพิเศษซึ่งอยู่ในยุทธเสื้อสีขาวกางเกงสีกรมท่าที่อยู่ตามป้ายรถเมล์ต่างๆช่วยเป็นผู้เจ้าที่ช่วยเจ้าพนักงานเจ้าที่ตำรวจอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นคนกำกับดูแลและออกไปสั่งในการที่รถพวกนี้ทำผิดการจราจรผิดกฎการขนส่งนะครับก็เป็นแล้วก็มีการจับปรับเพราะว่ารถทั้งหมดที่ถูกกฎหมายแล้วก็เป็นที่รถเมล์ในกรุงเทพมหานครเนี่ยจะวิ่งภายใต้ใบอนุญาตที่กสมกได้มาจากกรมการขนส่งทางบกครับผมครับครับ
ค่ะ ค่ะดูจากข้อมูลเรื่องร้องเรียนต่างๆเนี่ยนะคะจากปัญหาขออนุญาตแบ่งออกเป็น3กลุ่มชัดๆกลุ่มแรกเรื่องของสภาพรถกลุ่มที่2เรื่องของคนขับรถกระเป๋ารถเมล์เนี่ยนะคะขับเร็วขับไม่มีมารยาทพูดจาไม่มีมารยาทอะไรต่างๆกลุ่มที่3ก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมบางเส้นทางรถเมล์มีน้อยช่วงบางเวลาต้องรอรถเมล์นานขอกลุ่มแรกก่อนค่ะเรื่องของสภาพรถเรื่องร้องเรียนบอกว่าแอร์เสียพัดลมไม่ดีอยากจะให้เป็นแอร์ทั้งหมดกลุ่มนี้จะแก้ปัญหายังไงได้บ้างคะ
คืออย่างนี้นะครับเราเองเรามีการตอนนี้มีการสำรวจความพึงพอใจเกือบจะทุกเดือนนะครับออกมา คำว่าแอร์เสียนี่ในรถสาย8ที่มีปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรถร้อนนะครับจะเป็นรถร้อนไม่มีแอร์ที่เป็นมีปัญหาเยอะเป็นแอร์รถไม่มีแอร์เข้าใจว่าเรื่องแอร์เสียเนี่ยก็คงเป็นรถสายอื่นที่เป็นรถเก่าอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะรถสาย8ที่เป็นรถแอร์เนี่ยจะเป็นรถอายุไม่เกิน3 ปีทั้งนั้น 3-4 ปีทั้งนั้นนะครับแต่อาจจะมีแอร์เสียตรงนี้เราจะไปดูครั้งหนึ่ง ส่วนเรื่องสภาพรถเก่าเนี่ยเราก็เนื่องจากมันก็เป็นไปตามการตรวจสภาพของกรมการขนส่งทางบกนะครับตรงนี้เรามีทำรายงานฉบับนี้ให้ กรมการขนส่งทางบกไปแล้วก็เข้าใจว่าท่านรัฐมนตรีมีการนำเรื่องนี้ให้แจ้งกรมการขนส่งทางบกไปแล้วเพราะเขา รถทุกคันยังมีการตรวจสภาพนะครับที่กรมการขนส่งทางบกทุกปีนะครับ ดังนั้นก็เรื่องสภาพรถเนี่ยต้องไม่ใช่ว่าปัดความรับผิดชอบนะครับแต่ว่ามันอยู่ในการกำกับดูแลของกรมการขนส่งทางบกนะครับตามกฎหมายตรงนั้นนะครับครับผมครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ เรื่องของเส้นทางเดินรถล่ะคะอย่างบางเส้นทางเขาบอกว่าเช่นเกษตรนวมินทร์มีรถเมล์สายเดียวเองอย่างบางช่วงเวลา 2 ทุ่ม 3 ทุ่มรอรถเมล์นานจังเลยตรงนี้จะมีการเข้าไปดูแลยังไงคะ
อ๋อเรื่องเกษตรนวมินทร์นี่ตรงนี้เป็นเส้นทางตัดใหม่นะครับตรงเรา
ค่ะ
ในกรุงเทพมหานครตอนนี้มีเส้นทางตัดใหม่เยอะมากอย่างในกระประพฤกษ์ใน ถนนพระราม 5นะครับพระราม สะพานพระราม 5ลงไปถนนนครอินทร์ถนนราชพฤกษ์มีถนนตัดใหม่ที่มีคนร้องเรียนมาเยอะมากเพื่อขอเส้นทางการเดินรถนะครับแต่ว่าเราเองในปัจจุบันก็มีการเจียกรถเข้าไปในบางส่วนทีนี้รถเราที่มีเดิมทีมี 3,000 กว่าคันตอนนี้ก็เหลือประมาณ 2,700 2,800 นะครับแล้วเราก็
ค่ะ
กำลังดำเนินการจัดหารถมาทดแทนอีกทั้งหมดประมาณ 3,506 คันให้วิ่งอยู่ในเส้นทางที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนะครับถ้าได้เส้นนั้นมาเข้าใจว่าก็คงมีการปรับเส้นทางมันสั้นลงบางเส้นในปัจจุบันนี้ครับยกตัวอย่างนะครับบางเส้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
วิ่งจากรังสิตนะครับถึงปากน้ำเข้ามาในเมืองแล้วก็วิ่งถึงปากน้ำทั้งหมด60กว่ากิโลนะครับไปกลับมันไม่ใช่ระยะทางที่ว่า60กว่ากิโลวิ่งชั่วโมงเดียวลดความเร็ว60กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราต้องจอดป้ายติดอยู่ในการจราจรอย่างในปัจจุบันเนี่ยรถสาย60นะครับรถสาย60ที่วิ่งจากคลองจันทร์ไปสะพานพุทธนะครับวิ่งจากสะพานพุทธไปอย่างไร
ค่ะ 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 ค่ะ
ท่านเชื่อไหมครับขาถึงไปกลับจะวิ่ง5 ชั่วโมงกว่า
ค่ะค่ะ
คือตรงนี้มันมีการเรื่องการจราจรด้วยแต่เราก็ไม่ได้โทษนะเราก็ประสานงานกับทางบกจรอยู่เพื่อจะผลักดันอย่างไรให้การโฟลว์ของรถตรงนี้ไปดีขึ้น
ค่ะ
แล้วเราก็พยายามขับ
ค่ะเห็นภาพชัดเจนค่ะ
เอาใจส่วนของเราที่ท่านน้ำดีชาติได้ลงมาและท่านพึงได้ลงมาให้พนักงานของสมกรเนี่ยลงมาช่วยการอำนวยความสะดวกในการจราจรมาเป็นปีแล้วนะครับตั้งแต่ในตอนเย็นโดยเฉพาะเราเพิ่ม
ค่ะ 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 เอาละค่ะ ค่ะ
ความถี่ในตอนเย็นมากขึ้นครับ
ค่ะเราได้เห็นภาพของการแก้ไขปัญหาชัดเจนขอบพระคุณท่านผอ.เป็นอย่างสูงนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพักกันอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้าเรากลับมาในช่วงสุดท้ายของ HardCore ข่าวค่ะ หมดเวลาของ HardCore ข่าวในวันนี้แล้วนะคะเราจะลากันไปด้วยภาพของน้ำป่าจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ที่พัดสะพานพังเสียหายในจังหวัดพิจิตรค่ะลากันไปที่ภาพนี้และกลับมาพบกันวันพรุ่งนี้นะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมและทุกๆ SMS สวัสดีค่ะ